คืออะไรนะ ผมจะสอนบทที่ไหนนะสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดเรื่อง corrosion corrosion เนี่ย corrosion นะครับ ก็ แปลว่าอะไร การกัดกร่อนนะ การกัดกร่อนที่เมื่อกี้เกริ่นหน่อยแล้ว เมื่อกี้เกริ่นหน่อย ว่าโลหะมันผุมาได้ยังไง ส่วนใหญ่ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผุจากโลหะไอออกซิเจนนะครับ degrade แปลว่าอะไรนะ เหมือนได้เกรดดีอ่ะ เกรด A ลดเหลือเกรด B เกรด C เกรด D D แปลว่าดาวลง ดาวลง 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 ตามลง ตามลงนะ D นะ degradation แปลว่าลดเกรดของวัสดุลงครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็รู้แล้วเนาะ ออกซิเจนมันมีในไหนมั่ง มีในน้ำแหละใช่ไหมน้ำฝน น้ำทะเลเป็นต้นนะ อย่างของอเมริกาเขาบอกว่าการที่ การกัดกร่อนหรือสึกกร่อนของวัสดุเนี่ย เป็นนับเป็นมูลค่ารวมของ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี จี เอ็น พี ของเขาเลยเหรอ มันก็ไม่แปลกอะตัวอย่างถนน ตัวอย่างถนนนะ ถนนลาดยางมีมีอายุกี่ปีห้าปีมั้ง ลาดยางคืออะไรครับ เอายางมะตอยมาใช่ปะ เอายางมะตอยมาแล้วก็มันอ่อนใช่ปะ ผสมหินเข้าไป เอายางมะตอยอ่ะมาทำให้ร้อนใช่ไหมผสมหินเข้าไปแล้วคลุกเข้าไปด้วยกันหินนี่มันคือเอาไว้กันตะกุยใช่ไหมกันล้อตะกุยอ่ะ ไม่งั้นมันตะกุยเอายางไปหมดอ่ะไม่เหลือ ยางมะตอยนะพอยางมะตอยปุ๊บก็ ยางมะตอยผสมหินเขาเรียกแอสฟัลต์ใช่ปะแอสฟัลต์เนี่ย พอ มันแข็งปุ๊บเนี่ย ไม่นานมันก็จะ แตกร่อนใช่ปะ ไม่เกินห้าปี น่าจะห้าปีอ่ะไม่ใช่อายุไม่เท่าไหร่ อายุไม่เท่าไหร่ แต่ว่าสมัยก่อนคือพูดง่ายๆมันเหลือทิ้งอ่ะ ถามว่าเอามันจากไหนยางมะตอยมันเหลือทิ้งสุดแล้วอ่ะกัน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 ไปจน อุณหภูมิสูงแล้วมันเหลือไอ้นี่อยู่อ่ะอันอื่นมันระเหยระเหยแยกแยกไปหมดแล้วแยกไปนู้นแยกไปแยกไปนั้นแยกไปนั้นแล้วสุดท้ายเหลือยางมะตอยมันทำอะไรไม่รู้ทำอะไรไง อันก่อนยางมะตอยคือน้ำมันเตา น้ำมันเตาเนี่ยทำไง เขาเอาไปแต่มันจุดไฟไม่ติด น้ำมันเตาจุดไฟไม่ติดนะต้องอุ่นให้อุณหภูมิสองร้อย อุณหภูมิสองร้อยมันถึงจะระเหยมาระเหยมาหน่อย ระเหยเป็นไอมาไอตรงระเหยเป็นไอมันถึงจุดไฟติดพอมันไอติดมันก็ติดลามลงมา น้ำมันเตาเนี่ยเขาเอาไปใช้ในพวก ผลิตน้ำมันเอ้ยผลิตไฟฟ้านะ เรียกมันไม่ไวไฟนะน้ำมันเตา แต่ยางมะตอยเขาก็เลย นึกอะไรไม่ออกนะนึกอะไรไม่ออกก็มาทำถนน เอามาถมทำถนน นึกอะไรไม่ออกนะ ก็นี่พูดถึงการกัดกร่อนนะหรือการเสื่อมสภาพไปของ วัตถุนะแต่นี้พูดถึงบทนี้จะพูดถึงเรื่องหลักก็คือ การกัดกร่อนของโลหะโดยใช้ การกัดกร่อนของโลหะนะครับโดย ใช้ทฤษฎีของ เคมีนะทฤษฎีเคมี โดยการที่ว่า โดยการกระบวนการสองกระบวนการนะครับสองกระบวนการนะกระบวนการชื่อ ที่เราเรียนเคยเรียนตอนม.ปลายนะครับ กระบวนการหนึ่งชื่อ oxidation นะแปลแปลว่า โลหะอย่างเช่นนะซิงค์ สังกะสีนะ สลายตัว ออกไปนะปนกับน้ำนะ ละลายปนกับน้ำไปแล้วให้อิเล็กตรอน แตกตัวออกมานี่คือ เนื้อของแข็งสึกไปนะไปเป็นไอออน สึกไปนะเป็นเป็นประจุครับ ประจุนี่ก็ปนไปกับน้ำนะ ละลายไปนั่นเอง กระบวนการนี้เรียกว่า oxidation คือ ของแข็งนะกลายเป็นประจุ reduction กระบวนการ reduction คือ กรดนะกรดน้ำกรดอ่ะเป็นประจุบวก มาเจอกับอิเล็กตรอน อิสระ กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนติดไฟนะ ไฮโดรเจนที่ติดไฟนะครับ ใครใครชาร์จแบตระวัง มีมีนี่นะ ห้องที่มีแบตเตอรี่อ่ะต้องเปิดหน้าต่าง เพราะไฮโดรเจนมันเบาเบามันจะไปลอยอยู่ตรงไหนครับ เพดานนะ ถ้ามีจุดประกายไฟนี่อย่างเช่นเปิดสวิตช์นะ เปิดสวิตช์ไฟมีประกายไฟใช่ไหมล่ะ ถ้าความเข้มข้นถึงนะถ้าความเข้มข้นน้อยไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าความเข้มข้นถึงเมื่อไหร่ทำไงอะระเบิดนะครับ ตัวอย่าง reduction อย่างอื่นก็เช่น ประจุลบเนี่ยหายไปนะหายไปเป็นลงไปเป็นโมเลกุลเช่นได้น้ำนะ ประจุลบอิเล็กตรอนลบหายไป อย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เรียกกระบวนการ reduction เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาจะมีอยู่ อย่างแรกนะอย่างแรกคือ เอออันนี้ย้อนย้อนมหกหน่อยนะมหกย้อนมหก ถามว่าใครจะผุมาเทียบกันผุแข่งกันนะ เทียบกันผุนะครับมาเทียบกันผุแข่งกันกับตัวกลางตัวมาตรฐานนะเขาบอกตัวมาตรฐานใช้แพลตินัมนะ เขาบอกแพลตินัมเนี่ยความผุ เทียบความผุให้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ แพลตินัมนะความผุเทียบเป็น ที่เป็นศูนย์โวลต์นะฮะ อันนี้ก็คือตัวทางซ้ายผุนะ ทางซ้ายนี่เป็นของแข็งแล้วปล่อย ผุออกมาเป็นประจุนะฮะ ทางซ้ายผุ ตัวที่ผุเนี่ยปล่อยอิเล็กตรอนลบนะ ปล่อยอิเล็กตรอนลบ อิเล็กตรอนมันก็วิ่งจากทางนี้มาทางนี้ใช่ไหม อิเล็กตรอนนะวิ่งจากนี้มาทางนี้ เพราะฉะนั้นกระแสวิ่งจากไหนไปไหนครับ กระแสก็วิ่งสวนกับอิเล็กตรอนใช่ไหม กระแสก็เป็นเรื่องสมมุติที่วิ่งสวนอิเล็กตรอนขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นขั้วที่จ่ายกระแสกันนี้ขั้วนี้ก็เป็นขั้วลบนะขั้วลบทางซ้ายนะครับ ขั้วลบนะแพลทินัมเป็นขั้วบวกทีนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับ โลหะเนี่ย ไม่สึกนะ แต่แพลทินัมเป็นตัวสึกนะครับ แบบนี้ ประจุก็จะมาเกาะกับ ไอ้โลหะนี่ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ คือมีประจุของโลหะอยู่แล้ว หรือหรือนะ ปกติไฟมันจะไหลทางนี้ใช่ไหม อัดไฟกลับข้างเอาแบตเตอรี่อัดไฟกลับข้างได้นะ พออัดไฟกลับข้างก็เกิดอะไรขึ้นครับไอ้ที่สึกก็ไม่สึกนะ กลายเป็น กลายเป็นมาชุบแทนนะฮะ จริงๆเราน่าจะมีแลบเคมีเนาะ แลบเคมีเขาสอนป่ะชุบชุบอะเขาสอนป่ะ ชุบอะชุบเขาสอนชุบไหม เออจริงๆเขาน่าจะสอนชุบทองแต่ทองมันแพงไง อ่าชุบใช่ ได้ อะไร ชุบชุบสแตนเลสจะชุบไปทำไมอะ มันไม่ผุอยู่แล้วนี่ ชุบสีอะ ชุบสีให้มันสวยใช่ไหม พ่นเอามันไม่สวยเนาะมันไม่เท่ากันสีมันไม่เท่ากันมันเยิ้มใช่ไหม ถ้าชุบมัน รถยนต์เขาชุบนะ เขาจุ่มลงไปทั้งคันเลย จุ่มลงไปทั้งโครงเลย อะนะก็จะได้ ขึ้นมาว่าตัวบนเนี่ย ก็จะเกิดไฟขึ้นใช่ไหมถ้ามันผุเยอะมันก็ให้ไฟเยอะใช่ไหมเนี่ย ผุเยอะก็คืออะไรครับโพแทสเซียมด้านล่างนะผุง่าย โพแทสเซียม โพแทสเซียมใช่ไหม ให้โวลต์ออกมาวงจรเมื่อกี้ลบสองจุดเก้าโวลต์เนี่ย โซเดียมสองลบสองจุดเจ็ดแมกนีเซียมลบสองจุดสามอลูมิเนียมลบหนึ่งจุดหก ซิงค์ลบศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นซิงค์เนี่ยผุก่อนนะซิงค์เนี่ยผุก่อนเหล็กนะ โครเมียมศูนย์จุดลบศูนย์เจ็ด เหล็กลบศูนย์จุดสี่สี่ถ้ามาอยู่ติดกันใครผุก่อนครับเหล็กกับโครเมียมใครผุก่อน เหล็กกับโครเมียมถ้ามาอยู่ติดกันใครผุก่อนครับ โครเมียมผุก่อนข้างใต้ผุหลักใต้ผุก่อนนะที่เป็นสีแดงนะผุก่อน ข้างบนนี่คือไม่อยากจะผุเลยนะ ฉันไม่อยากผุเลยคืออะไรครับ อันดับหนึ่งฉันไม่อยากผุเลยคืออะไร เอ ยู คืออะไรครับ ฉันไม่อยากผุเลยฉันโถฉันระดับไหนแล้ว ฉันไม่ฉันไม่ผุเลยไปอยู่โลกไหนฉันก็ไม่ผุ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เอ ยู คือทองคำ เอ ยู นะครับคือทองคำ ตกน้ำไม่ไหลจริงป่ะไม่รู้ตกไฟไม่ไหม้จริงป่ะไม่รู้นะแต่ว่าที่แน่เอามาโดนกับเนื้อนะ เอามาโดนกับขูดกับผิวเนี่ยที่แน่ซึมเข้าไปในผิวนะ ซึมเข้าไปในซึมเข้าไปในเนื้อนะทำให้น้ำหนักหดนะครับทองคำนะ คนเรานี่ก็มีธาตุทองนะถ้าเป็นแพทย์จีนน่ะ คนเรามีธาตุทองด้วย นะครับก็บางทีก็ ยาไทยก็เลยเสริม เสริมธาตุทองแล้วใส่ทองคำก็มีนะ ปิดปิดข้างนอกอะยาไทย วิธีวิธีทำให้เหล็กไม่ผุนะบางทีก็ชุบสังกะสีนะครับเพราะให้สังกะสีผุก่อนเลย มาถึงก็สังกะสีเนี่ยผุซะเลยนะครับ แล้วสังกะสีมันถูกนี่ เหล็กกับเหล็กโครงสร้างใช่ไหม ทองแดงไม่อยากผุเหรอ ไม่อยากผุได้หมายถึงว่ากระบวนการเมื่อกี้นะหมายถึงกระบวนการเมื่อกี้นี้เท่านั้นนะ เขาเรียกกระบวนการอะไรนะครึ่งเซลล์นะ ครึ่งเซลล์ไฟฟ้าตัวอย่างเช่น แคดเมียมใช่ปะ ซี ดี มันอะไรแคดเมียมกับนิกเกิลนะ ถามว่าใครผุนะครับก็มาดูนะแคดเมียมอยู่ตรงไหน อยู่นี้ใช่ไหมแคดเมียม ซี ดี นะ นิกเกิลอยู่ตรงไหนนิกเกิลอยู่บนเพราะฉะนั้น ตัวล่างผุนะง่ายๆตัวล่างเป็นตัวผุนะครับ แต่มันมีวิธีชุบนะ คือผุเนี่ยโวลต์ขึ้นเท่าไหร่นะครับอัดไฟตรงกันข้ามนะ ใส่แบตเตอรี่กระแสตรงนะกระแสสลับไม่ได้นะกระแสตรงตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้ามก็จะเกิด การไหลย้อนกลับ แต่มันไม่ได้ไหลได้เองนะ สมมติด้านนี้เราจะชุบด้านนี้ใช่ไหมเราชุบด้านนี้นะ เราต้องใส่ทองคำไปไปในนี้ด้วยนะ ให้เนื้อทองคำมันมามันมามันมามันมันมันไปชุบนะครับ อันนี้ก็เกิดจากเกรปฟรุตคืออะไรครับเกรปฟรุต น้ำสับปะรดปะเกรปฟรุตนะครับ น้ำสับปะรดเอาเอาจุ่มนะ เอาจุ่มในน้ำสับปะรดก็ได้นะ เมื่อก่อนเนี้ย ปัจจุบันนี้เขายังงงเลย ว่า จีนเขาทำได้ไง เปิดสุสานมาจิ๋นซีฮ่องเต้ มีดเนี่ยคมกริบเลยกระดาษวางกระดาษเนี่ย ปล่อยลงกระดาษขาดไป แล้วมีดทำไมมันไม่ผุทำจากเหล็กอะทำไมมีด ทำจากทองแดงหรือไงทำจากทำจากเหล็ก ทำไมมันไม่ผุครับ ปรากฏว่าทำไมรู้ไหม ชุบโครเมียมครับ โอ้ชุบโครเมียมมันต้องไฟใช้ไฟสิบสองโวลต์นะ ใช้ไฟสิบสองโวลต์ถึงจะชุบได้ เขายังงงเลย นักวิทยาศาสตร์งงเต็กเลยทำไมว่า จีซีฮ่องเต้อะ สร้างแพงเมืองจีนนะจีซีฮ่องเต้อะ เคยดูหนังปะ สมัยนั้นมีหกแคว้นใช่ไหมล่ะ น่าจะน่าจะอย่างหลัง หลังสามก๊กนะหลังสามก๊ก พอสามก๊กก่อนแล้วก็แตกนะสามก๊กแตกใช่ไหมแตกเป็นหกแคว้น ก็แตกตอนหลังมีหกแคว้น จีซีฮ่องเต้ก็ตีรวมเป็นเตรียมเป็นหกแคว้นนะ พอตีรวมแล้วก็ทำไงต่อครับ สั่งเผาตำรับตำราให้เหลือภาษาเดียวใช่ไหม เหลือภาษาเดียวแล้วก็ เอาช่างเถอะสรุปว่า สมัยจิ๋นซีฮ่องเต้อะก็มีการสร้างมีดอะ ชุบโครเมียมอะทำไงรู้ไหมทำไงให้เกิดไฟฟ้าสิบสองโวลต์ครับ นานแล้วตั้งแต่สร้างกำแพงเมืองจีนอะ ใช้น้ำผลไม้อะสร้าง สร้างโวลต์ แล้วมีอ่างนี่นะเคยเห็นอ่างเลยไหม อ่างเขาถูอะถูอ่างแล้วน้ำกระเด็นขึ้นมา นักวิชาปัจจุบันยังไม่รู้เลยทำไง อ่างเนี่ยเอามือถูถูปุ๊บน้ำกระเด็นขึ้นมา เอาช่างเถอะข้ามเลยนะครับ อันนี้ก็ได้อะไรโวลต์ใช่ไหมคำนวณโวลต์นะออกมาเป็นเท่าไหร่ นิกเกิล แคดเมียมเอาตัวไหนเป็นตัวตั้งนะเอาตัวมากตั้งลบตัวน้อยปะ นิกเกิลแคดเมียม นิกเกิล อ๋อ ห่างกันเอาตัวไหนเป็นตัวตั้ง เอาตัวมากเป็นตัวตั้งใช่ไหม มากคือลบน้อยนะ เอาตัวมากเป็นตัวตั้งมากคือลบน้อยลบกันแล้วห่าง ศูนย์จุดหนึ่งเอาตัวมากเอาตัวมากตั้งนะ เอาโวลต์มากตั้งลบโวลต์ตัวน้อยนะ ก็จะเกิด เขาเรียกอะไรนะ โวลต์มิเตอร์ก็จะชี้ว่ากี่โวลต์นะครับ อันเนี้ยพูดถึงว่าความเข้มข้นไม่เท่ากันนะ ความเข้มข้นไม่คงที่ ความเข้มข้นไม่คงที่ก็สูตรใหม่นะ แต่ว่าอย่าเรียนเลย ให้พวกเคมีเขาเรียนเถอะ มันยุ่ง ซีรีส์เนี้ยหรือลำดับเนี้ย ลำดับก็คืออะไร การเรียงแถวต่อหนึ่งนะ การเรียงแถวเรียงหนึ่งเขาเรียกซีรีส์ ซีรีส์เนี้ยเขาเรียก galvanic series คือบอกว่า อันเนี้ยนะ เขาเรียกอะไรจะผุง่ายผุน้อยนะ ในน้ำทะเลนะครับ ในน้ำทะเลเขาบอกอันดับหนึ่งผุยากสุดเลยนะ แพลตินัมแพลตินัม อันดับสอง gold กราไฟต์นะ ไทเทเนียม silver เงินนะ เงิน stainless steel นะครับ นิกเกิล copper นิกเกิล tin lead stainless steel สามหก Low carbon steel iron iron คือเหล็กคาร์บอนสูงนะ Low carbon steel low แค่ไหน stainless steel มันศูนย์จุดศูนย์สองเองปะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เองนะ stainless steel อะคาร์บอนศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ low carbon steel มันเกินศูนย์จุดสองนะ แต่ไม่ถึงสี่นะอลูมิเนียม แคดเมียม zinc โดยทั่วไปแล้วถ้าเหล็กธรรมดานะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เหล็กธรรมดาที่ถูกๆนะ จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ซื้อมาแล้วก็ขึ้นสนิมได้เลยนะ ไปซื้อเหล็กมาบางทีเขาจะมีน้ำมงน้ำมันทาเนี่ยนะ ก็คือตัวนี้วิธีใช้เหล็กก็คือเช็ดก่อนนะ เช็ดเอาน้ำมันออกก่อน เช็ดเช็ดเช็ด เอาน้ำมันออกก่อน แล้วก็ จะทำอะไรก็ทำไปนะ จะเจาะหรือจะเชื่อมก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็เช็ดออกอะเช็ดออกแล้วก็ ทำความสะอาดรอยเชื่อมนะ แล้วก็เอาสีกันสนิมมาทานะ สีกันสนิมมาทา เคยเห็นสีกันสนิมของเหล็กไหม สีกันสนิมของเหล็กเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเติม เติมสารสีแดงอะ ตัวอย่างนะ เนี่ย พอ พอรู้ไหม primer แปลว่าอะไร กนกพัฒน์ primer แปลว่าอะไรครับ P R I M E R นี่สีนะ Nippon Paint Red Oxide Primer Primer แปลว่าอะไรครับ Paint อะ paint ว่าสีนะ คือส่วนใหญ่แล้วทำไมเขาชอบทาสีแดง เพราะว่า ทาก็รู้กันว่าทาแล้วนะ ทาสีกันสนิมแล้ว เขาก็เลยบอกเขาเรียกว่าเป็นสีแดงนะครับ ว่าทาทาไม่ทาจะได้รู้ไง กนกพัฒน์ แปลว่าอะไรครับ ไอ้นะ อะไรนะ แปลว่าสีน้ำเงิน แปลว่าอะไรนะครับ อะไรนะ พูดอะไรอะ สีดีเลิศอะไร ไม่ พูดดังๆพูดดังๆมาพูดใกล้ๆผมก็ได้ Primer คือ primer นะ แปลว่า สีรองพื้น ทาแล้วมันจะจับยึดกับผิวพอดี ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง แล้วไว้ยึดกับชั้นสีชั้นบนต่อไปนะฮะเขาเรียกชั้น primer ชั้นชั้นบนคือชั้นรองชั้นรองพื้นไอ red oxide เนี่ยแปลว่า มันไม่มีความหมายเราเป็นชื่อนะ red oxide เนี่ยเป็นชื่อ แต่ว่า red oxide ในในที่เนี้ยมันหมายความว่ากันสนิมด้วยนะครับ แล้ว primer ก็แปลว่าทาติดกับวัสดุโดยตรงเลย แล้วมันเดี๋ยวมันจะไปช่วยเกาะสีให้ด้วยนะฮะอืมแล้วต่อไปนะ โอเคแล้วต่อไปนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย รูปแบบของการกัดกร่อนนะ ก็มีหลายแบบฟังขำๆนะ การกัดกร่อนเหล็ก การกัดกร่อนแบบ erosion เหรอ erosion นี่หมายความว่า เหมือนน้ำหยดน้ำหยดลงมา น้ำหยดน้ำหยดลงมาจนเป็นรูอย่างเงี้ยก็เรียก erosion อ๋อไม่ใช่ erosion corrosion เออคงใช่มั้ง corrosion เนี่ยกัดกร่อนหมายความว่ากัดกร่อนหมายความว่า มีสารเคมีมากัดกร่อนเขาเรียก corrosion erosion เนี่ยหมายความว่าลมพัดเนี่ย ลมพัดหรือโดนฝุ่น โดนฝุ่นโดนทรายมาเสียดสี จนเปลี่ยนรูปไปเนี่ยเขาเรียก erosion ผมแปลไม่ถูกนะ corrosion เนี่ยกัดกร่อนแบบสารแบบว่าถูกกรดถูกด่างกัดกร่อนนะครับ pitting ก็คือการถูกกรดถูกด่างกัดกร่อนจนไปจนเป็นหลุมเป็นรูอ่ะ จนเป็นหลุมเป็นรูลงไป เป็นรูเล็กๆลึกลงไปเนี่ยเขาเรียก pitting Cleavage นี่แปลว่า แปลว่าเวลาเจาะรูแล้วใส่แหวนน่ะ แล้วมันมันจะกัดเป็นรูปแหวนน่ะสึกกร่อนในช่วงที่ใส่แหวนนะครับ Galvanic ก็คือเมื่อกี้ที่อธิบายอ่ะ กัดกร่อน ไปโดยเนื้อมันหายไป เนื้อมันหายไป ด้วยกระบวนการทางไฟฟ้าแบบเมื่อกี้นะครับ Intergranular แปลว่า กัดตามแนว grain ของเนื้อ ตามแนว grain นี่มันไม่ไม่แข็งแรงใช่ไหมล่ะ หรือว่ามันเป็นรอยเชื่อมระหว่างวัสดุสองชนิดใช่ไหมล่ะ มันก็สึกเข้าไปตามรอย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 สึกรอยร้าวอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปอะไรเนี่ย แปลไม่ออกนะ ข้ามเลยดีกว่า เลือกกัดนะ เลือกกัด ระหว่าง เนื้อเนื้อเดียวอีกเนื้อหนึ่งไม่กัดนะ Uniform Attack โดนทั่วไปเหมือนฝนจะตกทั่วฟ้านะครับ นี่ก็คืออะไร ไปตามรอยแตกของ grain ฮะกัดกร่อนไปตามรอยแตกของ grain Stress corrosion แปลว่า stress นี่มันเกิดแรงในเนื้อใช่ไหม ถ้าเราดึงเนี่ย เนื้อมันยืดบางทีมันมีรอยแตกเล็กๆ micro crack เนี่ย รอยแตกเล็กเนี่ยแหละ มันจะเป็นช่องว่างทำให้น้ำซึมเข้าได้ หรือกรดซึมเข้าได้ หรือเบสซึมเข้าได้มันจะไปพอซึมเข้าได้มันก็จะไปกัดกร่อน ต้องมีแรงด้วยนะ มีแรงไปดึงก่อนฮะหรือไปอัดอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดรอยแตกหรอกมันจะเกิดรอยแตกตอนช่วงดึง อันนี้เกิดจากอะไรเอ่ย อันนี้แปลกดีนะ เกิดจาก เกิดจากจุลชีวะที่มีชีวิตนะครับ ไปกัดท่อนะ จุลชีวะแล้วทำไมอ่ะ ตัวนี้มันกินท่อได้นะ หรือมันทำให้เกิดท่อเกิดปฏิกิริยานะครับ เนื้อมันสึกนะครับ เนื้อมันสึกออกมา อันนี้เป็นไงครับเนี่ย Galvanic corrosion ก็คือ เนื้อมันทำไมโผล่ไปนะครับละลายออกไป ผิวนอกนะ ละลายออกไป ละลายออกไปด้วยกระบวนการทางเคมี ไอ้นี่ที่บอกว่าใส่แหวนแล้วมันมันมันสึกตรงที่ตรงที่แหวนมันมาชนนะฮะการควบคุมการสึกกร่อนนะครับ ควบคุมการสึกกร่อนทำไงฉาบนะ ใช้ metal oxide เหมือนเมื่อกี้ lead oxide มาฉาบนะเหมือนเอาเมื่อกี้เอาเหล็กออกไซด์มาฉาบนะฉาบเลย มันมีออกไซด์แล้ว มันก็พอออกไซด์มาอีกมันไม่มันไม่ทำปฏิกิริยาแล้วอ่ะมีแล้วครบแล้วจ้า เป็น metal oxide แล้วจ้า ต้องกันไว้ แต่ว่าห้ามไม่อากาศเข้านะ ต้องทาให้เต็มให้หมด อย่างบางทีเหล็กเนี่ยมันมีรูข้างในใช่ไหม มันไม่ผุข้างนอกทาแล้วไง แต่มันผุเข้าไปข้างใน ฝนมันเข้าไปข้างในชื้นเข้าไปข้างในได้ เพราะฉะนั้นเวลาทำต้องปิดรูด้วย เชื่อมปิดรูนะฮะบางทีผมทำก็อุดเลยก็มี อุดเลยนะ เอาปูนก่ออุดเลยก็มี หรือถ้ามันใหญ่ก็เอาผ้าชุบอะผ้าชุบนะกันสนิมอะเอารูดเข้าไปข้างในอะอู้ออกมาปึ๊บนี่ก็มี แล้วก็เชื่อมปิดด้วยนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ลด T คืออะไร T คืออะไรไม่รู้นะ อุณหภูมิมั้ง ลดอุณหภูมิเนาะ เพิ่ม inhibitor แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าอะไรไม่รู้นะ ตัวอย่างเช่น ลดออกซิเจนลงนะ ให้สัมผัสออกซิเจนน้อยลง พยายามให้สัมผัสออกซิเจนน้อยลง หรือว่าเคลือบเคลือบผิวซะ โดยการ paint นะ paint ก็ได้นะ paint it หรือเลือกตัวแทนตัวตายแทนนะ เช่น เคลือบด้วย zinc zinc เอามาเคลือบเหล็ก เวลาผุนี่ zinc ผุก่อนนะ zinc ผุก่อน เหล็กจะผุไม่ได้นะ เพราะ zinc มันจะผุไปก่อน ยกเว้นว่าผุไปเจอเนื้อเหล็กแล้วนะ ยกเว้นว่าไปเจอเนื้อเหล็กแล้ว อันนี้เขาก็เลยเป็นเหล็กชุบ zinc ไปเลยนะฮะง่ายดี zinc มันถูกนะอันนี้อะไรเนี่ย โห สอนแป๊บเดียวเลยเปิดดูงาน run ปุ๊บชัวชัวชัวเลยเนี่ย run มาโหงานเต็มเลยห้าสิบบรรทัดได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวทำตอนเนี่ย เที่ยงกินไปด้วยทำไปด้วย ถึงไหนแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย ต่อต่อนะ ท่อที่มันอยากจะ ท่อนะครับ ที่มันอยากจะสึกนะ ต่อสายไฟนะ ต่อสายไฟมาเข้ากับ ต่อสายไฟมาเข้ากับตัวที่มันจะสึกได้เร็วกว่า ตัวที่สึกได้เร็วกว่าจะสึกไปก่อน ตัวที่สึกได้เร็วกว่าจะสึกไปก่อน เพราะมันจ่ายอิเล็กตรอน ตัวนี้มันอยากให้อิเล็กตรอนมากกว่าตัวเหล็กนะครับ ตัวเหล็กก็เลยยังไม่อยากให้อิเล็กตรอน แต่ว่าระบบนี้แพงนะ ต้องต่อสายไฟ สรุปว่า <coughs> มีวิธีป้องกันยังไงบ้างนะ ออกสอบนะ ออกสอบนะ วิธีป้องกันไม่ให้โลหะสึกก่อนทำไงนะครับ ทำไงบ้างได้บ้างก็ว่ามานะ เอาบทต่อไปบทอะไรสิบแปดนะครับ ผมสอนอีกสองบทปะบทสิบแปดกับยี่สิบสองนะ เดี๋ยวตอนบ่ายว่างเปล่าเพราะบ่ายก็ present เลยนะ เพราะผมเหลือแค่